ราคาประมาณ สองพัน กลางนะครับ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย จนถึงประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ แล้วแต่ช่วง แล้วแต่โปรโมชั่น ตัวนี้คือไฟฉาย budget อีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปในช่องหลายรุ่นแล้วนะครับ Peoneman หรือว่า Peoneman นะครับ K เจ็ดสิบห้า K เจ็ดสิบห้า นะครับ มี variant หรือว่ามี แอล อี ดี ให้เลือกหลายแบบด้วยนะ ตัวนี้ผมเลือกมาเป็น แอล อี ดี SFN สี่สิบสาม นะครับ เป็น แอล อี ดี จากประเทศจีนออกแบบผลิตในประเทศจีนนะครับ แล้วก็แสงสว่างสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ลูเมนส์ body มีสีดำและสีเงิน ผมเลือกมาเป็นสีเงินนะครับ ลิงก์สั่งซื้อรายละเอียดราคา สเปคไฟฉาย ผมจะให้ไว้ใน description และ pin comment นะครับ อีกครั้งนะครับ ราคาประมาณ สองพัน ต้นๆ ไปถึง สองพัน กลางๆ ในกล่องที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หรือว่าอะไรนะครับ ซึ่งจะมีเป็นอะแดปเตอร์สำหรับใส่สายคล้องขันกับตัวหัวไฟฉายนะครับ สายคล้องมือที่มีขนาดความยาว อพอใช้งานได้นะครับ แต่ว่าไฟฉายมันตัวใหญ่มาก ไม่รู้จะคล้องไหวไหมนะครับ มีspare O-ring ให้มาคู่หนึ่งนะครับ เซตหนึ่ง ชุดสวิตช์สำรองนะครับ เป็นแป้นยางป้องกันน้ำและฝุ่นด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสาย ยู เอส บี cable ซึ่งเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ A กับ C นอกจากนี้ก็จะมีตัวไฟฉายกับมือจับนะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้มีมาให้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใน AliExpress ใน Shopee Lazada น่าจะมีนะครับ ก็แต่ว่าลิงก์สั่งซื้อเนี่ยผมสั่งซื้อจากใครที่ไหนอะไรไง ก็เดี๋ยวลองไปดูในลิงก์ข้างใต้คำบรรยายได้เลยนะครับ ใน pin comment ก็ได้ ตัวไฟฉายก็จะมาเป็นลักษณะเป็นไฟฉาย Search light นะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาให้แสงเนี่ยมีกำลังความสว่างสูง แบตเตอรี่มีความจุแล้วก็ใส่ได้หลายก้อนนะครับทำให้แบตเตอรี่เนี่ยสามารถจะใช้งานต่อเนื่องได้ระยะเวลานานกว่าไฟฉายขนาดเล็กนะครับ แล้วก็แสงเนี่ยสว่างสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ลูเมนส์ในเวอร์ชัน เอฟ เอฟ เอ็น นะครับ SFN สี่สิบสาม นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก แอล อี ดี รุ่นอื่น เช่น Cree XHP ห้าสิบ เจ็ดสิบ นะครับ จะเป็นซีรีส์สอง ซีรีส์สาม ก็ตาม หรือจะเป็น Luminous เอส บี ที เก้าสิบ อะไรพวกเนี้ย แอล อี ดี รุ่น SFN สี่สิบสาม เนี่ยเป็น แอล อี ดี ที่บริษัทของประเทศจีนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบริษัทคนคิดค้นหรือออกแบบผลิตเนี่ยเป็นบริษัทอะไร แต่ว่าก็เป็นบริษัทที่จีนนะครับผลิตออกแบบออกมาเองนะครับ ส่วนพวก Cree Luminous Osram Philips อะไรพวกนี้ก็จะเป็นทางยุโรปกับอเมริกา แล้วก็ญี่ปุ่นคือ Nichia นะครับ ตัว body ของอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็น body ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันที่ผมสั่งมานี้เป็นสีเงินนะครับ เป็นอลูมิเนียมทำ anodize สีเงิน ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นสีเงิน metallic เงาๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวสีดำก็มีแต่ผมเบื่อสีดำแล้วก็เลยมี option ให้เลือกก็เลือกสีเงินมาบ้างนะครับ โดยบริเวณ bezel นะครับ ด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นแหวน stainless steel นะครับ เป็น stainless steel bezel สังเกตว่าจะมีแบบพวกใย โฟมอะไรพวกนี้นะครับ มาบ้างไม่เป็นไรเนาะมันไม่ใช่ไฟฉายเกรดพรีเมียมนะครับ มันเป็น budget นะคือเกรดประหยัดนะครับ คิดดูว่า สองหมื่น กว่าลูเมนและตัวขนาดนี้แค่ สองพัน กลางๆเท่านั้นนะครับ ก็เป็นสแตนเลสที่ทำให้มีความทนทานต่อการใช้งานบางทีวางกระแทกนะครับ ก็ทนกว่าอลูมิเนียมเพราะน้ำหนักมันเยอะนะครับ ส่วนกระจกนะครับก็เป็นกระจกทำด้วยแก้วเลยนะครับ แก้ว temper glass ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแก้วที่มีความใสมากเลยนะครับ เขาจะทำการ treatment ผิวกระจก coat มานะครับ ก็จะเรียกว่า เอ อาร์ หรือว่า anti reflection coat นะครับ เป็น coat ลดแสงสะท้อน ซึ่งถ้าเราลองมองเข้าไปตรงๆเนี่ยเราจะเห็นว่ากระจกเนี่ยใสแทบจะไม่มีกระจกเลยนะครับ คือถ้าเราไม่มองว่ามีฝุ่นเกาะนะ มองผ่านๆเนี่ยเราเข้าใจว่าไม่มีกระจกซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าแสงสะท้อนที่มีบริเวณหน้ากระจกเนี่ยมันต่ำนะครับ ทั้งด้านนอกและด้านใน ส่วน reflector หรือโคมสะท้อนข้างในเนี่ยเขาจะใช้เป็น orange peel หรือว่าผิวส้มนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้ก็จะจับคู่กับ แอล อี ดี คือ เอส เอฟ เอ็น สี่สิบสาม นะครับ ตรงกลางเราจะเห็นว่าเป็น แอล อี ดี หรือ emitter ที่เป็นลักษณะคือเป็น grid เป็นเก้า เก้าช่องเล็กๆนะครับ กระจายอยู่ ซึ่งอันนี้ก็เรียกว่า multi grid นะครับ หรือว่าเป็น multi die นะครับ ซึ่งแต่ละจุดของ แอล อี ดี เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ส่องสว่างร่วมกันกับตัวฐาน แอล อี ดี ใหญ่นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมี แอล อี ดี ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด นะครับ เจ็ด ดวงด้วยกันนะครับในอยู่ในหลุมของตัวเองนะ แต่ละดวงก็จะทำหน้าที่ของเขานะครับ อันนี้ค่าความสว่างนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ลูเมน ส่วนค่าอุณหภูมิสีนะน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน เคลวินนะครับ คือเป็นขาวติดเหลืองน้อยๆนะครับ ไม่ได้ขาวจั๊วะ แล้วก็ไม่ได้ว่าเหลือง โคมก็เป็นโคมอลูมิเนียมนะครับ ก็ให้การใช้งานที่ดีแสงคาดว่าน่าจะเป็นแสงบานผสมพุ่งเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เป็นพุ่งอย่างเดียวหรือบานอย่างเดียว ส่วนหัวไฟฉายก็จะมีร่องนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้ระบายความร้อน ซึ่งขนาดความร้อนความสว่างอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ลูเมนเนี่ยร้อนแน่นอนนะครับ ส่วนบริเวณคอไฟฉายก็จะประกอบไปด้วยจุกยางนะครับ ซึ่งปิดป้องกันฝุ่นละอองและน้ำเป็น ยู เอส บี Type C นะครับตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็น ไอ พี เอ็กซ์ หก นะครับ เจ็ด แปด นะครับ หก เจ็ด แปด แหละ น่าจะ หก เป็นอย่างน้อยนะ จุกยางก็ปิดแน่นหนาดีนะครับ แต่ต้องระวังเวลาใช้งานคือมันตรวจสอบให้ดีก่อนว่ามันปิดสนิทจะได้เวลาโดนน้ำโดนฝุ่นแล้วไม่เกิดความเสียหายนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็นว่ามีช่องสำหรับติดตั้งนะครับ handle handle นะครับหรือว่าด้ามจับ ซึ่งเขาให้มาแล้วในเซตนะครับ เป็นด้ามจับที่ขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียมนะครับ เราก็สามารถจะวางแล้วก็ใช้สกรูที่เขาให้มาในเซตเนี่ยขันเข้าไปได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้อะไรแบบนี้นะ ผมชอบถืออย่างนี้มากกว่านะครับ ติดตั้งได้สองฝั่งเลยนะครับ ขันสกรูเข้าไป หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าขันเข้าไปแล้ว ส่วน Switch Control On Off แล้วก็ปรับโหมด อยู่บริเวณด้านข้างตรงคอตรงนี้ ซึ่งเวลาวางไปเนี่ยสวิตช์ก็จะไม่สัมผัสโดนพื้นนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เองเป็นสวิตช์ยางขนาดค่อนข้างเหมาะสมนะ ใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ เป็นสวิตช์สีเทาๆ แล้วแบนเรียบแบบนี้ คิดว่าน่าจะมีไฟบอกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ แล้วก็มีชื่อยี่ห้อ Peoneman นะครับ K เจ็ดสิบห้า ลายกันลื่นก็ทำเป็นลายแนวขวางสลับกับลาย cross แบบนี้นะครับ ก็ทำให้มันมีดูดีไซน์ที่ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ดูสวยขึ้นนะครับ จะบอกว่าสวยหรือว่าจะดูเท่ขึ้นก็ได้นะครับ ส่วนฝาท้ายก็จะเป็นฝาปิดอย่างเดียวนะครับ ไม่มีปุ่มสวิตช์อะไร แล้วก็ไม่มี marking อะไรแล้ว ตัวไฟฉายเนี่ย anti rolling กันกลิ้งเนี่ยทำไม่ได้เลยนะครับ ส่วนการตั้ง tail stand ทำได้แบบนี้นะครับ ก็นิ่งๆอยู่นะ ใช้เป็นไฟ hands-free คือตั้งไว้บนโต๊ะ แล้วเปิดหาอะไรมาครอบให้มันแสงสะท้อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ตัวไฟฉายเนี่ยสามารถจะแยกได้เป็น สาม ชิ้นนะครับ ถ้าถ้าถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่าข้างบนก็จะเป็น contact นะครับ แบบนี้ไม่มีสปริงโหลดเนาะ แล้วก็ด้านในนี้ก็จะเป็นฝาปิดนะครับ ซึ่งจะเป็นฝาปิด contact เป็นพลาสติกพร้อมกับเป็นแผ่นรองนะครับ ซึ่งมี contact ทองเหลืองอยู่ สาม จุดด้วยกัน เป็นตัวประคองแบตเตอรี่ แล้วก็ด้านในก็จะเห็นว่ามีสปริงรองรับนะครับ ตัวช่องแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่ที่ใช้งานในรุ่นนี้ได้น่าจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ กับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ที่ไม่ยาวมากนักนะครับ ใส่ก็เป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแบบ parallel ขนานกันไปนะครับ ไม่ได้เป็นซีรีส์เนาะ สามก้อนแบบนี้นะครับ ช่องก็เจาะ ซี เอ็น ซี มาเรียบร้อยเลย เขาจะเจาะลดน้ำหนักนะครับ บริเวณความหนาตรงนี้จะบางลง แล้วก็จะหนาแค่ตรงนี้เป็นการบังคับตัวแบตเตอรี่ไปในตัวนะครับ จะใช้งานก็ต้องปิดไอ้นี้ลงไปก่อนนะครับ แบบนี้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยหมุนไม่ได้นะเขาล็อกมานะครับ ก็จะเป็น สาม ชิ้นคือชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นหัวนะครับ มีโอริงป้องกันน้ำและฝุ่นละอองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันแล้วกลับมาดู ยู ไอ กันนะครับผม ไปดูแสงกันเลย ครับผมแบตเตอรี่ที่จะมาทดสอบนะครับ ก็เป็น Wave Cell นะครับ หัวแบนแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานก็ใส่ลงไปนะครับ ตามลักษณะที่เขาบอกเลยตามนี้ ฟึบนะครับ หนึ่งก้อน สองก้อน สามก้อนนะครับ อยากรู้เหมือนกันถ้าใส่ก้อนเดียวมันจะเปิดติดไหม เดี๋ยวผมจะลองใส่ก้อนเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ว่าไฟฉายเนี่ยจะทำงานด้วยไหมนะครับอลองปิดตามลักษณะนี้เลยนะครับ คือใส่ตัว contact ให้มันตรงกับร่องนี้แบบนี้นะครับ จะเป็นตัวบล็อก ซึ่งก็ออกแบบมาต่างจากไฟฉายหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อที่เคยออกมาแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการใช้งานที่อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะ เพราะว่าต้องเล็งให้ดีนะครับ แต่ว่าก็เป็นดีไซน์ของเขาอะเนาะ เราก็สุดจะจินตนาการแล้วบางทีมันใช้งานได้ดีไหมนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ระหว่างปิดไปบางที iPad เนี้ยมันอาจจะไม่ลงร่องก็ได้นะครับ อยากจะรู้ว่าเปิดเปิดปิดได้หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ อ่าก้อนเดียวก็ใช้งานได้ เพราะฉะนั้น สอง หรือ สาม ก็คงได้เหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่เข้าไปให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับ โอเคครับผม การ control นะครับของไฟฉายรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ก็คือเป็นการกดคลิกนะครับ เพื่อเปิดแสงขึ้นมา น่าจะมี memory ด้วยแสงเขาจะเห็นว่าเป็นสีขาวนะครับ แต่ติดเหลืองนิดๆนะนะไม่ได้ว่าเป็นขาวจั๊วะนะครับ กดคลิกแต่ละครั้งเป็นการเพิ่มความสว่างไประดับต่างๆ ซึ่งระดับความสว่างมีระดับอะไรบ้างนะครับ แสงไกลเท่าไหร่กี่ลูเมนเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมารายงานให้ใน pin comment description แล้วกันนะครับ คลิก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 เปลี่ยนระดับความสว่างไปเรื่อยๆนะครับสองคลิก นะครับก็จะไป maximum สามคลิก ก็จะไป strobe นะครับ ปรับได้ตามนี้ ส่วนการกดค้างนะครับ ก็เป็นการปิดนะครับ หรือกดค้างเพื่อเปิด ultra low โหมดต่ำที่สุดเลย กดเรียกด้วยการกดค้างตอนที่ไฟฉายปิดอยู่นะ กดค้างตั้งแต่ต้นนะ ไฟจะติดที่ระดับต่ำที่สุดเลย แต่ถ้าเรากดคลิกนะครับเพื่อเปิดไฟก็จะไปโหมด Memory นะครับ แล้วคลิกคลิกก็จะไปแสงแต่ละระดับที่เลือกใช้งานนะครับสองคลิกก็ไป Turbo สามคลิกก็ไป Strobe นะครับ ยู ไอ ก็ประมาณนี้นะครับ มันอาจจะมี ยู ไอ ซ่อนๆอยู่ซึ่งซับซ้อนกว่านี้ แต่ว่าผมก็แนะนำแค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนการชาร์จก็เสียบพลังงานเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นไฟตรงนี้นะครับ ตามนั้นเลย โอเคนะครับผม ไฟฉายมีระบบล็อกด้วยนะครับ เมื่อ lock out อยู่นะครับ สัมผัสสวิตช์ไปไฟจะ blink ขึ้นมาข้างหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ unlock นะครับ กด ห้า คลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไฟฉายก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ ส่วน สี่ คลิกนะครับ from off นะก็จะเป็นการเช็คแบตเตอรี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะกระพริบแบบนี้ สาม แล้วก็กระพริบต่อเป็นชุด อย่างเช่น สามจุดสี่ ก็จะเป็น สาม ครั้งเว้น แล้วกระพริบอีก สี่ ครั้งอะไรแบบนี้นะนี่เป็นการเช็คแบตเตอรี่นะครับ ไปดู ยู ไอ กันเลยครับผม ขนาดชาร์จนะครับก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับ เมื่อเสียบกับแหล่งพลังงานเข้าไปแล้ว เต็มแล้วน่าจะเป็นสีเขียวหรือไม่ก็ดับนะครับ ดับไป ไฟก็ติดสว่างชัดเจนดีนะครับผมตามนี้เลย สำหรับใครที่มองหาไฟฉาย Search light ที่ไม่แพงมากนะครับ แสงค่อนข้าง กระจายนะครับ ไม่ได้กระจายล้วนนะ แอบพุ่งนิดๆนะครับ เพราะมันเป็น แอล อี ดี หลายๆ ดวงรวมกัน แล้วมันทำหน้าที่ส่องแสงไปตรงตรงกลางนะครับ ตามที่เขา calibrate ไว้ ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่แสงค่อนข้างดีเลยนะครับ กว้างแล้วก็ไกลด้วย แต่ว่าไม่ได้เป็นพุ่งไกลอย่างเดียว หรือไม่ได้กว้างอย่างเดียวนะครับ นี่คือ Peoneman K เจ็ดสิบห้า นะครับ variant เป็น S F N สี่สิบสาม นะครับ Sierra Foxtrot อ่า November นะครับ สี่สิบสาม ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมนะ เราเจอกันใหม่episode หน้า หวังว่าจะชอบกันนะครับ เราเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.